อ่ะ ต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ เรามาอยู่กับรถอัดฟางครับ เจ้าเดิมครับค่ายเดิม อู่การช่างชุมพลบุรีครับ โอ้ วันนี้ลูกน้องไม่ได้มาสองคนครับ โอ้ เนี่ย ทำก่อนได้เปรียบนะครับพี่น้อง รถอัดฟางนี่ รายได้ดีนะครับ ก็ อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัว ได้ประมาณช่วง น่าจะช่วงสงกรานต์นะ ไม่มีปัญหาครับอูนี่ ถือว่าผ่านเลยครับ รายได้ดีนะพี่น้อง ก้อนละ20ก้อนละ20ครับพร้อม เอามาไว้ตรงนี้เลยครับ เอาไว้ตรง ทางเลยนะ อู้ เจอช่วงหนาครับ ก็ไม่มีอุปสรรคนะครับ คันนี้ ทำก่อนได้เปรียบนะพี่น้อง โอ้ เร็วนะคันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวเดิน10นะ ใช้ปั๊ม5ตัว ส่วนเครื่องอัดก็จะเป็น เมสซี่นะ เครื่องก็จะเป็น HO7D 195 นะครับ ถ้าช่วงเข้านาปีนะครับ ก็จะไม่ได้มาแถวๆนี้ครับเพราะว่าจะไปอัดอยู่แถวชุมพลนะครับแถวบ้าน ของ ช่างอุนะครับ นี่ครับข้อดีครับรถอัดฟางตีนตะขาบนะครับก็คือ ลุยน้ำลุยโคลนได้นะครับ แต่ถ้าเป็น รถไถนะครับ ลากกับเครื่องอัดฟางนี่อย่างนี้ก็ จบเกมครับ ไม่ได้เลย ต้องรอน้ำแห้งนะครับ กว่าจะแห้งก็ฟางก็ ผุไปแล้วครับ บางเจ้าก็ได้เป็นพันก้อนนะครับ บางเจ้าก็ อัดไปขาย แต่ช่วงนี้เห็น เจ้าของนาอัดขายก้อนละ35 บาทนะ เป็นบล็อกของเมสซี่ซะด้วยครับ ก็ อัดวันนี้ก็ เย็นๆก็หมดแล้วครับ พันกว่าก้อนนะครับ ช่วงนี้ฟางมีมูลค่านะครับพี่น้อง โอ้ ตั้งแต่ผมถ่ายคลิปคันนี้มานะครับยังไม่เคยมี ปัญหาเลยนะครับ ก็จะมีแค่อย่างเดียวครับ not safety ครับ อีกคนหนึ่งก็ อยู่ท้ายนะครับ ช่วงฟางออกก็โยนให้ คนจัดเรียง โอ้ครับมีอีกคันหนึ่งนะ นู่นเห็นเหลืองๆนั่นนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณสัก5 โมงกว่าแล้วนะ ก็อัดเรื่อยๆนะครับ บางครั้งก็ถึงเกือบจะทุ่มหนึ่งก็มี เราต้องดูสภาพอากาศด้วยนะครับบางครั้งก็ถ้าฝนถ้าน้ำค้างลงเร็วก็หมดสิทธิ์ครับอัดไม่ได้ครับมันเหนียว ก็เหมือนกับเกี่ยวข้าวแหละครับพี่น้อง แต่ถ้าอย่างนี้ก็ยังอัดได้นะครับ เพราะว่าแดดร้อนนะครับ ขนาด5 โมงกว่าแล้วนะก็ยังร้อนนะครับ โอ้กินไม่มีติดคอเลยครับคันนี้ โอ้ ก็ อุ้ม ข้างกับ ข้างบนก็ ประมาณสัก50 ก้อนได้อยู่นะพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ เลี้ยวนี่โอเคเลย ก็ท่านใดครับที่สนใจนะครับหรือว่าจะให้เซตระบบรถอัดฟางก็ได้นะครับก็ ติดต่อได้นะครับ เอา เดี๋ยวจะเอาฟางไป เอาฟางลงก่อน โอ้ฟางสวยนะพี่น้อง อันนี้ก็ลูกน้องไม่ได้มาสองคนครับ การ 5 โมงเย็นก็อากาศยังร้อนนะ อ่ะ ไปต่อแล้วครับ โอ้ แน่นครับ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จากช่องเล็กๆ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ